สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว พี ซี Case หนึ่งรุ่นที่เรียกได้ว่าคุ้มราคาอีกหนึ่งตัวเลยแหละนะครับ กับ XIGMATEK TRIO ครับ ก่อนอื่นนะครับที่ผมบอกว่าคุ้มราคาเนี่ยเราบอกเรื่องราคาก่อนเลยแล้วกัน ราคาของ XIGMATEK TRIO ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท หลายคนอาจจะงง เอ้ย แล้วมันคุ้มยังไงบ้างนะครับ หนึ่งพันเก้าสิบ ก็เป็นเคสเล็กๆ ปกติธรรมดาธรรมดาหรือเปล่านะครับ บอกได้เลยครับ อย่างแรกแถมพัดลมให้ สี่ ตัว มีไฟ แอล อี ดี อาร์ จี บี ด้วย รองรับบอร์ดมาตรฐาน เอ ที เอ็กซ์ แล้วก็มี Temper Glass ที่ฝาข้างด้วย นอกจากนี้ครับ รองรับติดตั้งหม้อน้ำหรือว่าชุดน้ำปิด สอง ตอนได้ด้วย อันนี้คือเคสราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาท แค่ผมเห็นฟีเจอร์เนี่ย ผมก็รู้สึกแบบ เฮ้ย หนึ่งพันเก้าสิบ บาทจริงๆเหรอ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่า เมื่อกี้คือฟีเจอร์เด่นๆเลยนะ เดี๋ยวหลายคนอาจจะมองภาพไม่เห็นว่า เอ้ย มีครบขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ กับ XIGMATEK TRIO เราแกะ Temper Glass ออกมาเลยแล้วกันนะครับ Temper Glass เนี่ย จะเป็นลักษณะแบบกรองแสงนะครับ หากใครที่เล่นลูกเล่นสีแสงไฟด้านในเนี่ย มันจะช่วยให้แสงไม่แยงตานะครับ แล้วก็เหมือนทำให้แสงข้างในมันดู balance แล้วก็สวยงามมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่เล่นแสงสี นี่คือ Temper Glass ของเขา นี่ครับ ก็หนาพอสมควรนะ โอเค อ่ะ วางไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค และอันนี้คือตัว พี ซี Case ครับ ว้า เป็นไง คือต้องบอกว่าเคสเนี่ยก็ไม่ได้ดูแบบเล็กอึดอัดมาก ผมมองว่าถ้าใส่ฮาร์ดแวร์ลงไปเนี่ย มันจะดูเต็มพอดีนะครับ เรารื้อด้านหลังเลยแล้วกันนะครับ เพื่อให้มันดูรอบๆได้ชัดเจนมากขึ้นนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาประกอบให้ดูด้วยนะ เราเตรียมฮาร์ดแวร์ไปละ นี่คือฝา ฝาของเขาเนี่ยไม่ได้ตีโป่งอะไรนะ ก็เป็นแบบเรียบแบนลงไปเลย เพราะฉะนั้นพื้นที่ในการเก็บสายเนี่ยยังพอมีอยู่นะฮะ เออทำได้ดีเลยแหละ มีด้านล่าง เดี๋ยวเราให้ดูนะฮะ ถือว่าน่าจะเก็บสายได้ จุดที่เก็บสายเนี่ย ส่วนแรกเลยด้านล่างน่าจะพอม้วนๆเก็บได้นะครับ แล้วก็เลาะด้านข้างส่วนของหน้าเคสตรงนี้ได้นะครับ ส่วนฝั่งเนี้ยจะค่อนข้างแคบหน่อย คือหลายคนแบบว่าเฮ้ยเก็บตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่ามันจะรก เพราะว่านี่เขามี cover มาให้ด้วย เออ ก็ปกปิดความรกได้นะครับ ด้านล่างเนี้ย ก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของ power supply เนาะ ก็โชว์โลโก้ โชว์อะไรไปนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ cover ปิด เราก็ไม่ต้องมาทำมาปิดสายไฟอะไรอะ่ะ เออ มันก็ช่วยป้องกันความรกได้ ส่วน power ก็ใส่ไซส์มาตรฐานได้นะครับ อืม ด้านล่างไง ให้ดู ปึ๊บ ก็จะมีฐานรองยกสูงขึ้นมาพร้อมกับมีเป็น ลักษณะโฟมนะ ไม่ไม่ใช่เป็นยางยึดนะ ก็อาจจะไม่ได้แบบว่าติดหนึบอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันก็เพียงพอต่อการทำให้มันไม่เคลื่อน เหตุผลที่ยกสูงเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของการระบายอากาศด้วย เพราะว่าลมมันสามารถโฟลว์จากด้านล่างได้ แล้วก็ตะแกรงตรงนี้ครับ มันจะเป็นแผ่นๆเลยนะ ยึดกับคลิปล็อกอ่ะ มันจะเป็นเขี้ยวล็อกไว้อยู่ มันไม่ใช่แม่เหล็กนะ เป็นตะแกรงธรรมดาเลย ก็สามารถเอาออกได้แหละ โอเค อ่ะ นี้สายเชื่อมต่อ หมุนมาดูทางนี้แล้วก็ พัดลมที่บอกครับ อ่ะ พัดลมหน้าเคสเนี่ย อันนี้คือด้านหน้านะ ติดตั้งมาให้แล้ว สาม ตัว และด้านหลังเคสตรงนี้ นะครับ มีมาให้อีกหนึ่งตัวขนาด สิบสอง เซนทั้งหมด และมีไฟ แอล อี ดี อาร์ จี บี ด้วย แค่พัดลมก็น่าจะคุ้มแล้วอะถ้าจริงๆนะพวกพัดลมเนี่ย ถ้าเกิดเราไปซื้อแยกทั่วๆไปเนี่ยก็หลายร้อยแล้วเนาะ อันนี้ก็แถมมาให้เลย อ่ะมาดูด้านบนดีกว่า บนเคสครับ อืม เขามีตะแกรงกรองฝุ่นก็เป็นแบบแม่เหล็กอันนี้ แกะออกมาอย่างนี้ได้นะครับ นี่ ก็ปิดลงไป เพราะฉะนั้น ด้านบนของเขาครับ สามารถติดตั้งพัดลมได้อีก สอง ตัวนะครับ ขนาด สิบสอง เซนติเมตร หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มิล นี่ อ่ะ ให้ดู นี่ ติดได้ ถามว่าติดหม้อน้ำได้ไหม จากที่เราดูสเปครายละเอียดเขาครับ ในหน้าเว็บไซต์ สามารถติดหม้อน้ำ หรือว่าชุดน้ำปิดขนาด สอง ตอนได้ หรือว่า สองร้อยสี่สิบ มิลนะ แต่อันนี้สำคัญครับ คุณจะสามารถใช้แรม sink เตี้ยได้เท่านั้น ก็คือแรมไซส์ ความสูง สามสิบสอง มิลลิเมตร ง่ายๆก็คือแรมที่ไม่มี sink อ่ะ หรือเป็นแรมแบบ sink ที่มันไม่ใช่ sink สูงอ่ะ ก็ถึงจะสามารถติดตั้งหม้อน้ำตรงนี้ได้ แล้วเมื่อกี้ที่เราบอกว่า อ้าว แล้วที่บอกว่าติดตั้งหม้อน้ำสองตอนเนี่ย มันคือตรงนี้เหรอ ก็อีกจุดหนึ่งก็คือด้านหน้าครับ สามารถติดได้ ตรงนี้ นี่ฮะ เขาก็จะสามารถติดตั้งหม้อน้ำขนาดสองตอนได้ ก็เลือกติดครับ หลายคนอาจจะกังวลว่า เอ้ย แล้วลมมันจะตีกันอะไรยังไงไหม เพราะว่าตรงนี้มีพัดลมอยู่แล้ว จะถอดออกก็เสียดาย ถ้าเป็นผม ผมจะติดพัดลมไว้ฝั่งนี้ข้างนอก แล้วให้มัน ดูดเข้าคอมเหมือนกัน มันเหมือนแบบเป็นแรงสองฝั่งเลยนะ ก็ตรงนี้ดูดเข้าคอมด้านหน้า มันก็จะประกบเป็นเหมือนแซนด์วิชอ่ะ อืม ก็เลือกใช้งานได้นะครับ เออ ก็เพราะฉะนั้นทางลมมันก็จะดูดลมเย็นเข้าด้านหน้าเคส แล้วก็ ออกหลังเคส แล้วก็ด้านบนนะครับ ถ้าเกิดใครติดตั้งพัดลมเพิ่ม อ่า คือถ้าเกิดติดแบบ full option เลยเนี่ย คือหม้อน้ำสองตอนตรงนี้นะครับ พัดลมเพิ่มอีกสองตัวนะฮะ อันนี้คือแบบจัดเต็มเลยนะครับ โอเค มาดูพื้นที่ บอร์ด บอร์ดเนี่ยสามารถติดตั้งไซส์ใหญ่สุดคือ เอ ที เอ็กซ์ นะฮะก็คือมาตรฐาน แล้วก็เขาก็มีรูน็อตสำหรับ ไอ ที เอ็กซ์ แล้วก็ Micro เอ ที เอ็กซ์ ให้ด้วย เพราะฉะนั้นในส่วนของการติดตั้งบอร์ดเนี่ย ถ้าเกิดใส่ไซส์ เอ ที เอ็กซ์ เนี่ย มันจะชิดขอบด้านล่างตรงนี้เลย เห็นหมุดไหม เห็นหมุดสีทองตรงนี้ไหม หมุดนี้คือขอบของบอร์ดไซส์ เอ ที เอ็กซ์ นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะชิดชิดกับตัว cover ด้านล่างตรงนี้นะครับ พอดีเป๊ะ อ่ะในส่วนของการติดตั้ง storage หรือว่า hard disk เอส เอส ดี นะครับ สามารถติดตั้งได้ สี่ ลูกนะครับ สี่ ลูกเนี่ยแบ่งเป็น สามจุดห้า สอง ลูก และ สองจุดห้า สอง ลูกนะครับ จะอยู่ด้านหลังตรงนี้ นี่ ตรงนี้คือพื้นที่ของ เอส เอส ดี ครับ เขาก็จะมีรูน็อตให้ สามารถติดตั้งได้ สอง ตัวนะ บนกับล่าง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับ ก็ส่วนของตรงที่เก็บสายนั่นแหละนะครับ ก็คือติดกับ power เป็นขนาด สามจุดห้า ครับ สามารถติดตั้งด้านบนตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ ก็อันนี้เป็นฮาร์ดดิสก์ไซส์ใหญ่ เอาละ ต่อไป โอ้ detail มันเยอะนะ สังเกตด้านหน้าดีกว่า มันเป็นเคสที่ราคาไม่แพง แต่มีรูปลักษณ์ดีไซน์ที่สวยงามพอสมควร มันไม่ใช่เคสเหลี่ยมๆแบนๆน่ะ ถ้าสังเกตดีๆครับด้านหน้า ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันมาจากชื่อรุ่นหรือเปล่า เพราะมันจะเป็นลักษณะสามเหลี่ยมด้านหน้านะครับ นี่ เออเป็นแบบเหมือนหน้ากากในหนังเรื่องหนึ่งนะฮะ <laughs> แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบลักษณะตาข่ายสำหรับลมเข้านะครับ ก็ด้านหน้าจะเป็นลายเป็นพลาสติกแล้ว อารมณ์ลายเขาพยายาม ผมเรียกว่าพยายามแล้วกันจะทำให้มันเหมือนแบบอ่า hairline ของอลูมิเนียมอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ แต่อันนี้เป็นพลาสติก เออ มันก็ดูเก๋ไปอีกแบบนะ อืม สล็อตด้านหลังครับ เชื่อมต่อ พี ซี ไอ Express นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ช่อง เป็นรูปแบบหัก หก ช่อง และเป็นแบบสล็อตธรรมดานะครับ ที่สามารถดึงถอดได้ หนึ่ง ช่อง เพราะฉะนั้นหากใครจะใช้มากกว่า หนึ่ง ช่องต้องหักเอาครับนะอันนี้เป็นรูปแบบคลาสสิกรูปแบบเก่า อ่ะ ด้านบน อืม นี่คือด้านบนครับ ผมเรียกว่ามีเยอะและครบเลยดีกว่า เพราะว่าปกติถ้าเคสราคานี้เนี่ย น่าจะมีไม่เยอะมาก แต่อันนี้มีแบบครบเลยอะแบ่งเป็นในส่วนของปุ่ม power ปุ่ม reset ยู เอส บี สามจุดศูนย์ จำนวน หนึ่ง พอร์ต สองจุดศูนย์ จำนวน สอง พอร์ต แล้วก็เป็นไมค์และหูฟังนะครับ ฝั่งริมสุดตรงนี้ หลังจากที่ดูฟีเจอร์เนี่ย แค่พูดถึงฟีเจอร์การติดตั้งเนี่ย ผมมองว่าก็ครอบคลุมแล้วนะ ทีนี้เรามาดูการติดตั้งจริงๆดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนสำคัญเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของการเก็บสายนะครับ แล้วก็เวลาเราติดตั้งลงไปแล้วเนี่ย มันจะดูแน่นดูเต็มแค่ไหนนะครับ วันนี้ผมจะใช้ชุดลมแล้วกันนะครับ เราไม่ได้ติดชุดน้ำปิด สอง ตอนนะครับ แต่อ่ะเราบอกไว้ก่อนว่า XIGMATEK เขาก็มีชุดน้ำนะ นี่ Aurora สองสี่ศูนย์ ครับ ตัวนี้ก็เป็นลักษณะของ เอ อาร์ จี บี ด้วยสามารถใช้งานร่วมกับ Mainboard Sync ได้นะครับ ก็มันจะมีรุ่นที่เป็นสีขาวแล้วก็สีดำนะครับ เราเคยรีวิวสีขาวไปแล้วด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นสำหรับใครที่อยากได้ชุดน้ำ XIGMATEK นะครับ โอเค นี้เราเก็บ อ่ะแต่วันนี้เราจะมาติดตั้งชุดลมตัวนี้ครับเป็น WindPower ครับ จาก XIGMATEK ตัวนี้ หนึ่งพัน ต้นๆนะครับ ก็มีไฟ อาร์ จี บี ด้วย นะฮะเราจะมาติดตั้งชุดนี้กัน โอเค เราจัดการเตรียมฮาร์ดแวร์ไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาประกอบเครื่องกันดีกว่าครับ อันนี้เป็นส่วนของ นี่ชุดลมที่เราติดตั้งไปแล้วนะครับ นี่ WindPower จาก XIGMATEK นะครับ ก็ ประมาณนี้มันดูไม่ใหญ่นะ ผมว่า เป็น sink ที่สวยเลยเพราะว่า ตัว ตัวฟินอลูมิเนียมมันเป็นสีดำหมดเลยนะครับ ทั้งชุดเลย อ่าผมใส่แรม G-Skill เนี่ย มันจะติด คีบฟินนิดนึง คีบของตัว Heatsink เนาะ แต่แรม G-Skill ตัวนี้สูงพอสมควรเนาะ แต่เราก็ขยับพัดลมขึ้นมานิดเดียว นิดเดียวครับ ไม่ไม่ได้เสีย ไม่ได้ทำให้ดูแบบว่าไม่สวยอะ่ะ เออ มันก็ยังโอเคอยู่ System นี้เป็น ไอ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ พร้อมกับบอร์ด ASUS ROG Maximus สิบสอง Hero WiFi นะฮะ เอาละ เราจัดการติดตั้งลงไปนะครับ แล้วก็การ์ดจอเราใช้ตัวนี้ครับ อันนี้คือ GALAX RTX สองศูนย์หกศูนย์ Super นะครับ อ่ะ ติดตั้งกันดีกว่า เอาละครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากใช้เวลาไปพักใหญ่ๆนะครับ เราก็ติดตั้งฮาร์ดแวร์ทุกอย่างลงไปแล้วนะครับ เรามาดูดีกว่า ผมยังไม่ปิดฝานะ เราให้ดูด้านหลังก่อน คือเอาจริงๆนะ เคสนี้ ถึงจะราคาแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ แต่พื้นที่การใช้งานเนี่ย ติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ง่ายมากครับ สังเกตด้านหลังเนี่ย ผมยังไม่ได้เก็บสายอะไรเลยนะ เราเสียบสายอะไรก็ยัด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 ลงไปเลย คือ มัน โอเคมากเลยนะ เพราะว่าส่วนเนี้ยจะเป็นส่วนที่เก็บสายไฟพวกสำหรับไฟเข้าเมนบอร์ด ไฟเลี้ยง CPU ได้นะครับ เนี่ยเราก็ เก็บเก็บมันหน่อยนะครับ แล้วตรงนี้ก็ให้มันติดไว้นะครับ นี่ เห็นไหม คือมันดูไม่ได้รกเลยครับ พื้นที่เก็บสายก็จะอยู่ช่วงนี้ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยผมยัดลงไปเลย ยัดทุกอย่างลงไปเลยนะครับ เออ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นส่วนของการติดตั้งฮาร์ดดิสก์ขนาด สามจุดห้า เนาะ มันสามารถติดตรงนี้แล้วก็ด้านใต้ตรงนี้ แต่พอเราไม่ติดมันลงไปเนี่ย มันก็จะทำให้เก็บสายง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้เราก็ไม่ได้ติดตั้ง เอส เอส ดี เราก็เลยเอามาเป็นพื้นที่ในการเก็บสายซะ เออ ปิดเลยแล้วกันนะครับ ผมยังไม่ได้ลองปิดเลยว่ามันเป็นยังไงนะฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือมันไม่ได้ตีโป่งมาเลย อืม มาดูฮะว่ายุ่งยากหรือเปล่า เฮ้ย ได้อยู่นะ ไม่ต้องเอาเท้าถีบครับ เนี่ย อ่ะ โอ้ย เป็นรอยนิ้วหมดเลย อ่ะ เราให้ดูตรงๆเลย เห็นไหม ฝามันไม่โก่งครับ มันไม่มีโป่งออกมาเลยนะครับ โอ้โห แล้วติดตั้งง่าย ผมไม่ต้องยืนเอาเท้าเอาอะไรบีบๆให้มันเข้าไปเลย เมื่อกี้ผมแค่สไลด์มันลงไปแค่นั้นก็ใช้งานได้แล้วนะครับ เออ ก็ถ้าเกิดเนี่ยขนาดผมไม่ได้เก็บสายอะไรนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาไปใช้งานยาวๆเนี่ย เพราะเดี๋ยวผมก็ต้องรื้อแล้วไง คือถ้าเกิดเพื่อนๆเอาไปใช้งานยาวๆเนี่ย สามารถเก็บสายให้มันเนียนๆได้ง่ายๆเลยนะครับ นี่ แล้วก็อ่ะเราให้ดูระนาบ CPU หน่อย มันล้นไหม เพราะว่าผมอะเกยตัว CPU Cooler ขึ้นมานิดนึงนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมองตรงๆดู อ่ะเดี๋ยวผมให้มันขนาน มันไม่ล้นนะ ไม่ล้นออกมานอกเคสนะครับหนึ่งส่วนเพราะว่าตัวเคสตัวนี้เนี่ยรองรับ CPU Cooler ที่มีความสูงมากที่สุดคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตร เออขนาดเป็นเคสเล็กนะ ปกติเคสทั่วไปเนี่ยที่เป็นมาตรฐานจะรองรับ CPU Cooler ความสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เอาแบบที่หาซื้อได้ทั่วๆไปเลยนะครับ ความสูงจะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แต่ตัวนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรนะครับ นี่ ก็มันน่าจะพอดีเป๊ะเลยนะฮะ อ่ะ ก่อนปิดฝาด้านหน้าเรามาลองเปิดไฟดูไหม เปิดเครื่องเลยดีกว่า เพราะว่าเครื่องเนี้ย เครื่องเนี้ยติดตั้งแล้วใช้งานได้จริงๆเลยนะ เพราะว่าทุกอย่างมันพร้อมใช้งานแล้ว ลองดูครับ ปั๊บ นี่ โอ้โห ลมเย็นมาก นี่ฮะ อ่ะ เราให้ดู เห็นไหม สวยงามครับ ด้านหน้าไฟสามตัวเป็น อาร์ จี บี ครับ นี่ โอ้เห็นอะไรไหม ถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ย ช่วงที่มันแบ่งตรงเนี้ย ด้าน ด้านฝั่งนี้จะเป็นฟ้าติดอมเขียว ฝั่งนี้จะเป็นแดงชมพู เออ ผมไม่รู้ว่าความหมายของ Trio เนี่ย น่าจะเป็นส่วนหน้านะ เพราะว่ามันแบ่งสาม part อะตรงนี้เป็นทึบ ตรงนี้สีหนึ่ง ตรงนี้สีหนึ่ง เออ แปลกดีครับ จริงๆมันไม่ใช่แบ่งสีแบบนั้นนะ เพราะว่าไฟอะมันเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดสังเกตจากเนี้ย คือมันเป็นไฟเหมือนเป็นไล่เฉดไปเรื่อยๆอะนะครับ แต่สีมันไม่ได้เปลี่ยนนะ มันเป็นเฉดแบบนี้เลยนะครับ ก็สวยงามอีกแบบนึงเนาะ เนี่ยถ้าดูตรงๆจะเห็นชัดครับ เออมันเท่ดีอะแล้วก็ อาร์ จี บี ตรงนี้นะครับ เป็น CPU Cooler เนี่ย ก็มีอยู่แล้วนะครับ ปรับอะไรไม่ได้ มันเป็นแบบนี้เลย วนลูปก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ด้านล่างเห็นไหมครับ ถ้าดูดีๆครับ พื้นที่มันก็ไม่ได้ดูแน่นมาก แต่ถ้าเกิดใครใช้บอร์ด Micro ไอ ที เอ็กซ์ มันก็จะเหลือพื้นที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูแน่นจนแบบว่าเออดูอึดอัดอะ เฮ้ยผมมองว่ามันเป็นเคสที่คุ้มราคาเลยนะอ่ะเราลองมาปิดฝาดีกว่า คือตอนเนี้ยแสงมันจะแรงใช่ไหมเรามาเทียบให้ดูแล้วกัน นี่พอเราปิดมันอาจจะดูขุ่นนิดนึงเพราะว่าผมยังไม่ได้แกะพลาสติกออกพลาสติกมันมีทั้ง ด้านนอกและด้านในเลยนะ นะฮะ นี่ เออมันจะช่วยกรองแสงไงให้ไม่แยงตามากนักนะฮะโอเคประมาณนี้ ก็อีกส่วนหนึ่งครับจากที่ผมลองติดตั้งแล้วเนี่ยที่เราบอกว่าสามารถติดตั้งหม้อน้ำสองตอนได้นะครับก็หากคุณใช้การ์ดไซส์อย่างเงี้ยนะครับเคสเนี้ยรองรับ กราฟิกการ์ดความยาวสุดนะครับก็คือสามร้อยยี่สิบมิลลิเมตรก็คือมาตรฐานนะครับแต่อย่างตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ Super ของ Galax ตัวนี้นะครับถ้าเกิดสังเกตดีๆมันติดได้ก็จริงครับแต่ว่าพัดลมที่เราบอกตอนต้นว่าสามารถติดแบบแซนด์วิชได้เนี่ยมันอาจจะใส่พัดลมเข้าไปไม่ได้ถ้าเกิดการ์ดคุณยาวไซส์ อาร์ ที เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่ายังติดได้ไหมมันติดได้ครับแต่คุณจะเสียตัวพัดลมสองตัวที่แถมมากับหม้อน้ำหรือพัดลมตัวด้านหน้าแต่แนะนำครับหากคุณใช้หม้อน้ำสองตอนเนี่ยแล้วก็ใช้การ์ดไซส์มาตรฐานยาวขนาดนี้เนี่ยคุณใช้พัดลมเดิมของเขาดีกว่าไม่ต้องใช้พัดลมหม้อน้ำก็คือเอาพัดลมเดิม แล้วก็ยึดหม้อน้ำเข้าไปเลยนะครับมันก็จะสามารถติดได้แล้วก็พัดลมด้านหน้าเคสก็ยังเป็นรูปแบบเป็นโทนเดิมที่เขาตั้งใจให้มันเป็นสีแบบนั้นอยู่นะครับ เออแต่ถ้าเกิดใครใช้การ์ดที่มันสั้นกว่านี้เนี่ยก็สามารถติดพัดลมเข้าไปได้อีกสองตัวที่หม้อน้ำอย่างที่บอกไปประกบเป็นแบบแซนด์วิชนะครับแต่ให้ทิศทางลมไปทางเดียวกันนะไม่งั้นเนี่ยมันจะตีกันมั่วเลยนะครับโอเคอันนี้ก็ส่วนของการติดตั้งหม้อน้ำส่วนด้านบนอย่างที่บอกไปแล้วก็คือสามารถติดตั้งได้แต่ว่าคุณต้องใช้ RAM sink ไซส์แบบ heat sink ไม่สูงเลยอะสามสิบสองมิลอะติดได้แน่ๆนะครับ อ่ะเรามาถึงบทสรุปกันเลยดีกว่านะฮะสำหรับเคสตัวนี้นะครับเป็นเคส ที่คุ้มค่าคุ้มราคาโคตรๆหนึ่งรุ่นที่ผมมองว่าราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาทแต่ว่าสามารถใช้งานได้ครอบคลุมมากๆพร้อมกับการติดตั้งจัดเก็บสายเนี่ยมีพื้นที่ให้ครบเลยรวมไปถึงในส่วนของ storage ก็สามารถติดตั้งได้เอาจริงนะปกติแล้วเนี่ยเคสเล็กๆราคาไม่แพงเนี่ย การเก็บสายหรืออะไรต่างๆมันจะมีพื้นที่น้อยมากแต่ตัวนี้เนี่ย ใช้งานได้แบบเอ้ยผมประกอบแบบแป๊บเดียวเลยไม่ต้องมาไล่เก็บสายอะไรด้วยมันก็สามารถติดตั้งแบบง่ายๆได้เลยนะครับรวมไปถึงสามารถติดตั้งหม้อน้ำสองตอนได้ด้วย แล้วก็แถมพัดลมให้สี่ตัวที่เป็น อาร์ จี บี อีกต่างหากแล้วก็มี Temper Glass ให้ด้วย เออผมมองว่า หนึ่งพัน บาทเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะฮะใครที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับเราจะแทรกลิงก์ไว้ให้แล้วก็หรือว่าลองไป search ชื่อรุ่นก็ได้ XIGMATEK TRIO นะครับราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาทโอเคแต่สำหรับใครที่แบบว่าเอ้ย หนึ่งพันเก้าสิบ มันอาจจะมีถูกกว่านี้ไหมแล้วคุ้มมีครับเราเคยรีวิวไปแล้วด้วยราคาเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับกับ Eros XIGMATEK เหมือนกันนะฮะก็สามารถไปย้อนดูรีวิวได้ แต่สำหรับใครบอกว่า เอ้ย ผมมีงบมากกว่านี้ มีประมาณ สองพัน สองพัน ต้น ก็มีอีก สอง รุ่นนะครับ ที่เป็นรุ่นที่ใหญ่กว่ารุ่นนี้นะครับ อาจจะไม่ได้ใหญ่เรื่องของไซส์ แต่ว่าเรื่องของฟังก์ชัน หรือว่าฟีเจอร์ต่างๆ ก็อาจจะมีเพิ่มมากขึ้น ก็จะเป็นในส่วนของ Leco Plus นะครับ ราคาที่เปิดตัวมาที่เราเคยรีวิวไปแล้วเนี่ยอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ แต่ตอนนี้ครับลดมาเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ แล้วก็หากใครแบบ เอ้ย มีรุ่นใหญ่กว่านี้ไหม ก็มีในส่วนของ Cyclops Black ครับ ราคาปกติเนี่ย สองพันหกร้อยเก้าสิบ แต่ตอนนี้ครับ ทาง Bigger Box ทำโปรโมชั่นอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถไปย้อนดูกันได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาทำการลดราคาลงมาก็น่าสนใจพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับที่เราพูดถึงเนี่ยวันนี้มีทั้งหมด สี่ รุ่นเนาะ Elos Trio Leco Plus แล้วก็ Cyclops Black ก็ใครสนใจรุ่นไหนหรือว่ามีงบเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถเลือกรุ่นตามที่ต้องการได้เลย แต่ใครกำลังดูว่า เอ้ย แล้วแต่ละรุ่นต่างกันยังไงก็สามารถไปย้อนดูคลิปของเราได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ Bigger Box ด้วยที่ส่งเคสตัวนี้มาให้เรารีวิวนะครับ ใครที่สนใจก็หาซื้อได้แล้ววันนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมและ Complete ที วี ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ